สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสได้มา วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ วัดใหญ่ชัยมงคลแห่งนี้สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรือสมเด็จพระเจ้าอู่ทอง พระมหากษัตริย์ผู้สถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับผม เดิมทีมีชื่อเรียกว่าวัดป่าแก้วครับผม ได้รับการขนานนามว่าวัดใหญ่ชัยมงคลในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช นี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆของวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ ถ้าหากผิดพลาดประการหนึ่งประการใด ผมต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
Hot, not used to the style. Very hot or very
สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ผมขอขอบคุณผู้ติดตามทุกท่าน ที่สละเวลารับชมคลิปคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณครับ